five minutes podcast brought to you by Sunday InsurTech ประกันที่ผมเลือกใช้ Smart Insurance Bond Simple ประกันสุขภาพและประกันรถยนต์ยุคใหม่ ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีและการตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออก เคลมง่ายในราคาที่ใช่ แต่ยังให้ความคุ้มครองที่ดียิ่งขึ้น ด้วยประกันที่ออกแบบมาด้วยใจ แล้วคุณจะลืมประสบการณ์ประกันภัยแบบเดิมๆ สนใจซื้อประกันสุขภาพและประกันรถยนต์ Sunday รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงใส่โค้ด mission to the moon ที่หน้าชำระเงินบนเว็บไซต์ easy sunday dot com สวัสดีครับ five minutes นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ ช่วงนี้ผมกำลังสนใจเรื่องของ การ แก่เรื่องของตลาดผู้สูงอายุเรื่องของอะไรเงี้ยรวมๆกัน ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าแน่นอนนะครับผมก็อายุเยอะแล้วนะครับแล้วก็เริ่มสังเกตถึงความเสื่อมถอยของของชีวิตประมาณหนึ่งในในเชิงของร่างกายอะไรอย่างนี้เนาะ ในขณะเดียวกันเราก็เห็นเหมือนกันว่าเอ้ยเราก็ไม่ได้เป็นคนเดียวเนี่ยตลาดของผู้สูงวัยเนี่ยเฮ้ยมันมัน มันใหญ่นะแล้วก็มันเปลี่ยนไปจากเดิมโดยสิ้นเชิงนะครับ มันมันน่าสนใจน่าศึกษาแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะพูดถึงว่า คือเราแก่ลงทุกวันเนี่ยนะฮะทำยังไงมันจะเป็นโดยมีความสุขสง่างามและมีสุขภาวะสุขภาพที่ดีโดยรวมได้นะครับ ก็ลิสต์ออกมา เจ็ดแปดข้อนะครับข้อแรกเนี่ยผมคิดว่าสำคัญที่สุดเลยคือต้องยอมรับก่อนว่า เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้มันเป็นกระบวนการทางธรรมชาตินะครับเราไม่สามารถปฏิเสธความชราหรือว่าปฏิเสธเวลาที่ผ่านไปได้ซึ่ง จริงๆคนส่วนใหญ่ก็คงจะไม่ปฏิเสธตรงๆหรอกแต่บางคนคิดอยู่ลึกๆเหมือนกับรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมนะฉันถึงแก่ลงนะฮะซึ่งการคิดแบบนั้นเนี่ยมันจะทำความเครียดแล้วก็ความทุกข์มาหาคุณแล้วมันก็ยิ่งจะวนทำให้คุณ ยิ่งแก่เร็วนะครับเพราะฉะนั้นแทนที่จะกลัว อายุเพิ่มขึ้นนะครับ ให้กลัวว่าจะอายุเพิ่มแต่ประสบการณ์ชีวิตไม่เพิ่มดีกว่าอ่ะเพราะฉะนั้นไปโฟกัสตรงประเด็นนั้นผมว่าสำคัญว่าเฮ้ยเรา อายุเพิ่มขึ้นแน่ๆนะครับยังไงเวลามันก็จะผ่านไปนะครับ แต่ขอให้ประสบการณ์ชีวิตของเรา นะฮะสติปัญญาความเฉลียวฉลาดมุมมองต่อโลกเนี่ยมันเพิ่มขึ้นไปด้วยอายุเยอะมันต้องนำการเปลี่ยนแปลงมาสู่ร่างกายอยู่แล้วแต่จิตวิญญาณและจิตใจของเราเนี่ยยังสามารถอ่อนไหวได้เสมอนะครับที่เขาบอก young at heart ใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นเราเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเฮ้ยเราจะเริ่มมองเห็นเรื่องนี้ดีขึ้นนะครับ ข้อที่สองครับ ยิ่งอายุเยอะยิ่งต้องออกกำลังกายเยอะไม่ใช่ยิ่งออกกำลังกายน้อยนะยิ่งต้องออกกำลังกายเยอะนะครับ การออกกำลังกายเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสุดๆเลยต่อชีวิตความเป็นอยู่สุขภาพของคุณนะครับเราไม่ต้องพูดถึงประโยชน์ของการออกกำลังกายแล้วนะ ข่าวดี ก็คือว่า คุณไม่จำเป็นจะต้องออกแบบ ดุเดือดเลือดพล่านก็ได้ นะฮะ เอาน้อยๆนะครับก็ ช่วยได้แล้วและบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้เป็นการไปยิมไปฟิตเนสหรือแม้แต่กระทั่งการเดินอะไรด้วยซ้ำนะครับหลายคนนึกไม่ออกว่าจริงๆแล้วเนี่ยหนึ่งในการออกกำลังกายที่ดีสุดๆเลยคือการทำความสะอาดบ้านจัดบ้านนี่แหละนะครับจัดบ้านจัดสวนพวกนี้นะฮะ ดีมากทำอะไรก็ได้ที่หลีกเลี่ยงการอยู่ ประจำที่นิ่งๆเช่นการนั่งอยู่ที่โซฟาหรือการนั่งโต๊ะทำงานนานๆไม่ดีนะครับออกกำลังกายหาอะไรก็ได้กิจกรรมอะไรก็ได้ที่คุณอยากทำนะครับและอันเนี้ยพ่วงไปอีกนิดนึงนะฮะคือถ้าเกิดว่าคุณสามารถเชื่อมโยงอันเนี้ยกับกิจกรรมที่ทำกับคนอื่นได้ด้วยไม่ได้บอกให้ไปแบบเล่นกีฬาที่มันมีแรงปะทะสูงๆอย่างฟุตบอลฟุตบอลนะครับแต่เดี๋ยวนี้คนอายุ ห้าหกสิบ ยังเตะฟุตบอลอยู่นะแต่ว่าผมว่ามันก็มีความเสี่ยงเอาเป็นว่ามันมีกิจกรรมที่คุณสามารถไปทำร่วมกับผู้อื่นได้แล้วก็แล้วก็นอกจากได้ออกกำลังกายแล้วเนี่ยก็ยังได้เพื่อนได้สังคมด้วยนะครับ อีกอันหนึ่งคือ ต้องฝึกสมอง ความน่ากลัวที่สุดอันหนึ่งของของของการอายุเยอะขึ้นเนี่ยนะฮะคือโรคอัลไซเมอร์และโรคที่เกี่ยวกับสมองนะฮะ ผมคิดว่าผมเคยพูดในพอดแคสต์ไปหลายตอนแล้วว่าผมเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งที่ มีหมอคนหนึ่งเขียนเขาบอกว่าโรคที่เขาคิดว่าเป็นโรคที่โหดร้ายที่สุดของมนุษย์คืออัลไซเมอร์เพราะมันปล้นคุณจาก สิ่งที่มีค่าที่สุดของคุณคือความทรงจำมนุษย์เราหากปราศจากความทรงจำแล้วมันคือความทรงจำมันประกอบขึ้นมาเป็นชีวิต นะครับดังนั้นนะครับการ ช่วยหน่อยในการลดภาวะสมองเสื่อมหรือต้นเหตุของอัลไซเมอร์เนี่ยนะฮะจริงๆคือมันมีจากหลายสาเหตุใช่ไหมแต่ที่เรารู้วันหนึ่งแล้วเนี่ยก็คือว่าการใช้สมองนะครับ ในทางใหม่ๆช่วยเสมอ นะครับหนึ่งในเอาง่ายสุดเลยนะอ่านหนังสือนะครับเล่นพวก crossword ก็ได้นะครับ ให้ advance ขึ้นไปนิดนึงคือเรียนรู้ภาษาใหม่อันนี้ช่วยมากๆเลยนะครับเพราะอันนี้นี่โอ้โหสมองจะต้องต่อเส้นกันเยอะมาก เอ่อเรียนดนตรี นะฮะเล่นดนตรีนะครับหรือว่าเรียนหลักสูตรใหม่ๆนะฮะที่แบบมันไม่ใช่สายวิชาชีพที่คุณทำอยู่อ่ะอันนี้มันจะช่วยเยอะ นะครับแล้วก็อย่าอย่าให้วันวันผ่านไปโดยที่คือไม่รู้สึกมีกิจกรรมลับสมองอ่านะครับ เรื่องต่อไปฮะ ยอมรับความจริงว่าเราไม่สามารถกินทุกอย่างได้แล้ว นะครับ ซึ่งก็เป็นอะไรที่แบบ คือคือจริงเอาผมยอมรับนะว่าการกินอาหารก็เป็นเรื่องที่ ที่ที่ทำให้เรามีความสุขแต่เราก็ต้องยอมรับจริงว่าเราไม่สามารถกินทุกอย่างได้แล้วจริงๆนะครับนานๆทีอาจจะได้แต่พื้นฐานเนี่ยจะต้องเป็นอาหารที่ค่อนข้างแบบดีต่อสุขภาพ นะฮะ เอ่อเรารู้อยู่แล้วว่าอาหารอะไรดีต่อสุขภาพแต่เพิ่มอีกนิดนึงก็คือว่า ควรจะเคี้ยวช้าๆเคี้ยวให้ละเอียด นะครับ แล้วก็ นานๆทีนะฮะอยากจะกินขนมบ้างอยากจะกินอาหารแปรรูปบ้างอยากจะกินของทอดบ้างนะครับอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เนาะคือบางคนบอกว่าเฮ้ยชีวิตที่ไม่ได้กินปาท่องโก๋อย่างเงี้ยนะมันแบบมันขาดอะไรไปอย่างก็โอเคกินได้แต่ว่าไม่ใช่ว่ากินทุกวันนะฮะเป็นต้นนะฮะหรือแบบบางคนชอบกิน แบบ ข้าวขาหมู ติดหนังเงี้ยนะฮะก็กินได้แต่ว่าก็อย่างที่บอกก็ไม่ใช่กินทุกวันนั่นเองนะครับอีกเรื่องนึงคือสังคมและ คนรอบตัวเนี่ยสำคัญต่อสุขภาพของคุณมากนะฮะคือ ความโดดเดี่ยวและความเหงาเนี่ยอันตรายมากขึ้นเรื่อยๆเวลาเวลาอายุมากขึ้นเพราะฉะนั้นการรักษาความสัมพันธ์กับเพื่อนครอบครัว นะครับคนก็ที่อยู่รอบตัวของคุณเนี่ยนะฮะ ช่วยมากๆนะครับกิจกรรมนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่คุณสนใจนะครับขยายมันต่อไปเป็นกิจกรรมในเชิงสังคมได้ยกตัวอย่างเช่นอ่ะสมมุติคุณมีชมรมอ่านหนังสืออ่าเราชอบอ่านหนังสือใช่ไหม อ่านคนเดียวก็สนุกดีแต่ว่าถ้าไปอ่านแล้วเสร็จแล้วไปแชร์กันเป็นบุ๊คคลับแบบนี้นะครับงานอาสาสมัครนะฮะงานฝีมือ อีกอันนึงที่คนไม่ค่อยนึกถึงฮะเรียนทำอาหาร อ่านะฮะเรียนทำอาหารนี่ก็เป็นอีกอันนึงที่ดีนะครับหรือว่าเล่นกีฬานะฮะเล่นกีฬานี้ก็ อย่างที่บอกไม่ใช่ว่าต้องไปเตะฟุตบอลอย่างเดียวมันมีกีฬาเยอะแยะที่สามารถทำด้วยกันได้การไปวิ่งเป็นกลุ่มเนี่ยนะครับก็อย่างที่ถ้าใครไปสวนลุมก็จะเห็นว่าก็จะมีแก๊งวิ่งใช่ไหมทุกวัยแหละนะครับมีตั้งแต่เด็กเลยก็มีนะฮะจนกระทั่งถึงผู้สูงอายุก็มีนะครับหรือสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงเนี่ย ช่วยมากๆนะครับในการกระตุ้นออกซิทอกซินเพราะฉะนั้นถ้าเกิดรู้สึกว่ามันแบบ กิจกรรมที่ว่ามันทั้งหมดมัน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 คุณไม่ชอบนะฮะ เลี้ยงสัตว์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยได้นะครับ อีกอันหนึ่งคือเรื่องของวิธีการจัดการความเครียดนะฮะความเครียดที่เรื้อรัง นะครับที่เราเรียกว่า chronic stress เนี่ยนะฮะ เชื่อมต่อเลยกับการอักเสบของร่างกายนะครับและโรค แต่มันจะส่งผลมากขึ้นเมื่อเราอายุมากขึ้นดังนั้นการจัดการความเครียดในแต่ละวันสำคัญมากๆนะครับนั่งสมาธิทำโยคะ ไทเก๊กชีกงพวกนี้ใช้เวลากับธรรมชาตินะครับ พวกนี้สำคัญมากนะครับมันมีงานวิจัยนะที่บอกว่าคนที่ออกกำลังกายที่เขาเรียกว่า low impact นะฮะ low impact exercise เช่นไทเก๊กโยคะอะไรพวกนี้นะฮะ อัตราความเครียดเนี่ยลดต่ำลงแล้วอัตราการอักเสบของร่างกายเนี่ยนะ inflammation เนี่ยลดต่ำลงไปอย่างมีนัยสำคัญนะครับ เอ่อและถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกต้องการความช่วยเหลือคือคุณจัดการความเครียดไม่ได้ก็ต้องไปหาคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ อีกอันนึงคือการ การมีกรอบความคิดในเชิงบวก นะครับทัศนคติและมุมมองของ ของเราเนี่ยสำคัญมากนะว่าเราจะ แก่ชราไปอย่างงดงามหรือเปล่านะครับเรามองโลกในแง่ดียอมรับตัวเองใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันนะครับไม่ต้องไป เสียดายเอ่ยว่าเอ้ยวัยเยาว์นี่มันแบบเราอาจจะรู้สึกว่าฉันยังใช้ไม่เต็มที่หรือเปล่าจงเฉลิมฉลองความสุขและอิสรภาพ ในเวทีและวัยปัจจุบันของคุณมองหาโอกาสในการเติบโตเรียนรู้และที่สำคัญมอบของขวัญให้กับโลกนี้นะครับ อีกการหนึ่งก็คือเปลี่ยนวิถีชีวิตให้เป็นวิถีชีวิตที่มีสุขภาพดีนะฮะ เราพูดละว่าอาหารนอนอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้จริงๆมันคือไลฟ์สไตล์ นะฮะไลฟ์สไตล์นะครับบุหรี่ ต้องเลิกนะฮะแอลกอฮอล์ในปริมาณที่เหมาะสมได้นะครับรักษาน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์อ่ะนะฮะรักษาน้ำหนักอยู่ในเกณฑ์นอนให้ได้วันหนึ่งประมาณสักเจ็ดชั่วโมงอย่างน้อยนะครับ แล้วก็เนี่ยทาครีมกันแดดตรวจสุขภาพเป็นประจำ นะครับหมั่นหมั่นอ่านข่าวเรื่องสุขภาพเออ อันนี้น่าสนใจคือบางทีเนี่ยนะครับ ความรู้เรื่องสุขภาพของเราที่เราเรียนมาตอนเด็กๆนะครับผมจะบอกว่าปัจจุบันนี้หลายอันเนี่ย ใช้คำว่าผิดเลยนะคือไม่ใช่ว่าอัปเดตนะมันผิดนะครับ มันมีชุดความรู้ใหม่เข้ามาแล้วมันมีงานวิจัยใหม่เข้ามาแล้วแต่ว่าคุณต้องศึกษานะฮะว่ามันมันทำยังไงนะฮะ ให้ของขวัญ คืนกลับไปกับโลกนะคือของขวัญที่คืนกลับไปกับโลกของเราเนี่ยนะครับ ดีที่สุดเลยนะคือการใช้ความสามารถของเราเนี่ยช่วยเหลือผู้อื่น นะฮะนี่เป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่มากนะครับคุณลองคิดสิครับว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราสะสมภูมิปัญญาพรสวรรค์ทักษะความหลงไหลเนี่ยมาตลอดสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราสามารถนำมาเป็นประโยชน์ให้กับสังคมและชุมชนของเราได้นะฮะคุณอาจจะแบ่งปันผ่านได้หมดอ่ะเดี๋ยวนี้มันมีสื่อเยอะนะครับแบ่งปันผ่านหนังสือแบ่งปันผ่านงานเขียนแบ่งปันผ่านการไปเล่าให้กับคนรุ่นหลังฟังนะฮะ อะไรก็ได้แต่ของขวัญพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นของขวัญที่ ไม่ใช่มีค่ากับเฉพาะผู้รับนะแต่ผู้ให้อย่างเราเนี่ยก็ จะมีค่าด้วยเช่นกันนะครับ สุดท้ายฮะทนุถนอมทุกวัน นะฮะทนุถนอมทุกวันสิ่งหนึ่งที่น่าจะได้มา จาก การที่เราอายุเยอะขึ้น คือความเข้าใจว่าเวลานี่มันช่างมีค่ามากๆนะครับและเวลามันก็จะผ่านไปไม่ว่าคุณจะทำอะไรกับมันก็ตามคือคุณไม่ทำอะไรมันก็ผ่านคุณทำอะไรมันก็ผ่าน นะครับดังนั้นเนี่ยการสร้างกิจวัตรและกิจกรรมที่มีจุดประสงค์ของการยกระดับจิตใจของเรานะครับหาเวลาสำหรับความคิดสร้างสรรค์นะครับการเรียนรู้การ ให้ความสุขกับผู้คนและให้ความสุขกับตัวเราด้วยนะครับอยู่กับช่วงเวลาปัจจุบันนะฮะไม่ต้องไปจมกับอดีตและไม่ต้องสนใจอนาคตนะครับ มี gratitude เนาะกับคนที่เรารักกับความทรงจำความสามารถประสบการณ์มองเห็นสิ่งสวยงาม ที่อยู่เล็กๆน้อยๆรอบๆตัวเสมอนะครับที่มีความสุขกับเรื่องรอบตัวเสมอนะครับที่เขาบอกว่าเมื่อวานคือประวัติศาสตร์พรุ่งนี้คือปริศนาวันนี้คือของขวัญและที่เราเรียกวันนี้ว่า present ก็แปลว่าเพราะมันคือของขวัญนั่นเองนะฮะ สุดท้ายท้ายสุดจริงๆคือใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาที่คนยุคใหม่เนี่ยใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติน้อยลงนะฮะ ด้วยหลายเหตุผลแต่เมื่อเราอายุเยอะขึ้นนะครับเราจำเป็นที่จะต้องบังคับตัวเองเนี่ยให้ไปอยู่กับธรรมชาติมากขึ้นเริ่มต้นจากการอยู่นอกบ้านให้มากขึ้นนะครับไปโดนแสงแดดไปเดินไปทำสวนไปอะไรก็ได้นะครับ หรือจริงๆแค่นั่งเฉยๆก็ได้นะครับในการเชื่อมโยงกับธรรมชาตินะฮะ อย่างคุณแม่ผมเนี่ยเขาจะต้องออกไปตากแดดทุกวันนะตอนเช้านะเขาก็ไปนั่งเดินเดินตากแดดนะครับแล้วก็ไปดูดอกไม้ดูอะไรแบบนี้นะครับพูดถึงดอกไม้นะครับถ้าเราสามารถที่จะนำธรรมชาติพวกนี้มาอยู่ใกล้ๆเราได้เช่นปลูกต้นไม้อะไรแบบนี้คือไม่ต้องทำอะไรใหญ่โตหรอกนะฮะจริงๆที่ระเบียงคอนโดหลายคนเขาก็ปลูกต้นไม้กันจริงจังนะสมัยนี้นะฮะก็ทำให้เราเอ่ออยู่ใกล้ชิดธรรมชาติได้มากขึ้นนะครับการที่คุณได้ทนุถนอมต้นไม้สักต้นหนึ่งเนี่ยนะมันช่วยเรื่องจิตใจเยอะเหมือนกันนะครับเพราะนี่ก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ การ อายุมากขึ้นเนาะคืออายุเนี่ยยังไงมันมากขึ้นแน่นะฮะอันนี้ไม่ต้องห่วงถูกไหมเราไม่มีทางหยุดเรื่องนี้ได้แต่ทำยังไงให้เรา อายุมากขึ้นอย่าง มีคุณภาพ นะครับแล้วก็แบ่งปันผมชอบนะการแบ่งปัน ของขวัญให้กับผู้อื่นเนี่ยนี่ผมนึกถึงใครรู้ไหมพอพูดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะฮะนึกถึงดอกเตอร์วิทย์นะ เออนะแกแบ่งปันความรู้เรื่องประวัติศาสตร์นะฮะให้กับโลกแล้วก็มีคุณูปการในประเด็นในในเรื่องนี้มากๆนะ ผมเนี่ยคือผมพูดถึงดอกเตอร์วิทย์บ่อยนะเพราะว่าผมติดตามรายการของแกตลอดใช่ไหมแล้วผมรู้สึกว่า โอ้โหมันดีมากเลยอะที่ได้มีคนมาเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ที่แบบเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่ผมไม่ชอบที่สุดนะสมัยก่อนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ชอบฟังอะสนุกนะฮะแล้วเวลาแบบมีโอกาสฟังยาวๆนะโอ้โหสนุกมากแล้วมันทำให้เราได้รู้เรื่องที่แบบเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยเนี่ยผมคิดว่าเนี่ยเป็นคุณูปการยิ่งคุณก็สามารถทำแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะฮะ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ five minutes podcast presented by Sunday InsurTech ประกันที่ผมเลือกใช้ Smart Insurance Born Simple ประกันสุขภาพและประกันรถยนต์ยุคใหม่ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีและการตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกเคลมง่ายในราคาที่ใช่แต่ยังให้ความคุ้มครองที่ดียิ่งขึ้น ด้วยประกันที่ออกแบบมาด้วยใจ แล้วคุณจะลืมประสบการณ์ประกันภัยแบบเดิมๆสนใจซื้อประกันสุขภาพและประกันรถยนต์ Sunday รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงใส่โค้ด mission to the moon ที่หน้าชำระเงินบนเว็บไซต์ easy sunday dot com